สวัสดีครับผม อ่าเมนูข้าวแลง กับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมปลาช่อนใหญ่สองตัวครับผม ตำหมกหุ่งพร้อม
เอาไปตามเอง
อืม เครื่องครัวลงเลย ผมบ่าวมาเป็นหนึ่งเขาครับผมเอาครบสูตรโลด
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวแดงเลย
เออเขาฮ้อนๆใหญ่ ก็ได้กินอยู่ครับพี่น้อง เล็กน้อยน้ำมาสิไปเบิดนะ มันทองก็ได้ป่าช่อนตัวนี้ บอกเลยครับเดี๋ยวผม ใส่ผักแพรวลงไปนะครับผม เดี๋ยวจะใส่ข้าวคั่วอยู่
ไม่ไม่แล้ว
หนึ่งเขาครับผมบัดนี้เลย อุ่นเขา ก็ปิ้งปลาพร้อม เด้ เขาท่าปลาเรือ รอแต่ เขาหนึ่งเขา แล้วก็บรรเลงกันแล้วครับบัดนี้นี่ อุ่นเข่าก่อน หนึ่งข้าว
ยกออกเนี่ย
โว้ว
จะมองเดี๋ยว
ไฟ <laughs> ไฟแรงกับก็เรียกครับจนไหม้หวดเออ
ไฟใหม่ ไฟใหม่หวดเนาะ
จัดการเลยครับบัดนี้นี่
เออกินของกันมาที่เนี่ย มือมาที่นี่
อืม
นี่จะเสียบเบิ่งกันนะกินอันนี้เบิ่งกันนะ
โอ้ยมันเป็นแต่เสียบแล้วเนาะ
มากระเสียกเลย
อืม อืม ก่อนครบเลยอ่ะมือกันสั่นบ่เฮียเบิด
คือส่วนไงนั้นมาสดส่วนเหล้า
โอ้
เอาแม่เอาแม่นะคักสินั่น
แม่นเลย ขาดบ่ได้คือเก่าครับสี่สี่ดึก ตีหนึ่งตีสองก็ตำมือเอาครับผมตำหู อยู่ดีมีแห้งแซ่บหลาย เมนูวันนี้จัดว่าเด็ดมากๆเลยครับผม ดีมีแห้งพอกันไหมครับเมนูต่อไปครับผม มีแห้งสวัสดีครับ